เน็ตสิบห้าเมกะบิตครับสามสิบกิกะไบต์กับเน็ตสิบเมกะบิตใช้ได้สี่สิบกิกะไบต์เนี่ยราคาเท่ากันเลยครับสองร้อยบาทตัวไหนมันดีกว่ากันนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับไปเลย สวัสดีคุณผู้ชมในช่องกรเรืองแสงนะครับอ่าวันนี้เรามาเปรียบเทียบอินเทอร์เน็ตสองตัวนี้นะครับความเร็วสิบห้ากับความเร็วสิบเมกะบิตนะครับอืมเรามาพูดถึงความเร็วสิบเมกะบิตกันก่อนดีกว่านะครับในสิบเมกะบิตตรงนี้นะครับไม่มีเลขรหัสให้กดนะครับต้องสมัครผ่านแอป True Money Wallet นะครับหรือว่าแอป True i Service นะในแอป True Money Wallet นะครับหรือ ไอ ทู Service เนี่ยมันก็จะมีโปรพิเศษเฉพาะคุณครับหน้าตาแบบนี้เลยคุณผู้ชมอ่าถ้ามีถ้ามีแบบนี้นะหนึ่งร้อยแปดสิบหกบาทเก้าสิบสองสตางค์นะครับนี่ความเร็วสิบเมกะบิตนะครับ ถ้ารวมภาษีแล้วก็สองร้อยบาทถ้วนนะคุณผู้ชมนะ แน่นอนละครับมันก็จะต่างกันกับความเร็วนะครับความเร็วสิบกับความเร็วสิบห้ามันก็จะไม่เหมือนกันละเออแต่ว่าไอ้ความเร็วสิบเนี่ยมันได้ถึงสี่สิบกิกเลยความเร็วสิบห้าเนี่ยมันให้แค่สามสิบกิกเท่านั้นนะครับความเร็วสิบห้าก็มีสองเลขรหัสนี้นะครับที่สามที่กดได้นะกดได้เลยนะครับดอกจันเก้าร้อยดอกจันหนึ่งห้าสองสามครับกับดอกจันเก้าร้อยดอกจันหนึ่งสองสามสามครับก็จะเป็นแพ็กเกจเดียวกันเลยนะครับเออต่างแค่เลขรหัสเท่านั้นนะ แล้วก็ความเร็วสิบห้าเนี่ยสามารถเพิ่ม booster ได้สามแบบนี้นะคุณผู้ชมนะเพิ่มได้เลยถ้าเกิดใช้หมดนะครับและที่สำคัญเลยก็มีค่าโทรทุกเครือข่ายครับ ตัดมาที่ความเร็วสิบเมกะบิตครับตัวนี้มันได้สี่สิบกิกครับแล้วก็ฟับ สามแปดสี่ เค เหมือนกันมีค่าโทรทุกเครือข่ายเหมือนกันราคาสองร้อยบาทครับแต่ว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเพิ่มมาต้องสิบกิกะไบต์ครับเออทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเอ่อสมัคร บางทีนะบางทีเราอาจจะไม่ต้องสมัคร booster เสริมเพิ่มเติมไปปลายเดือนก็ได้นะครับอืมฉะนั้นถ้าใครสนใจเออความเร็วประมาณเนี้ยกูไม่เอาสี่ สี่มันรู้สึกว่ามันไม่แรงมันไม่ค่อยแรงอยากได้เลยสี่ขึ้นไปก็ถ้าใครได้โปรแนะนำเฉพาะคุณนะครับโปรพิเศษเฉพาะคุณแบบนี้ถ้าใครสนใจก็ลองดูนะครับจัดได้ก็จัดไปนะอืมแต่ถ้าเกิดว่าเน็ตมันหมดเมื่อไหร่เนี่ย เลขรหัสสามแบบนี้นะครับ สองตัวแรกแปดห้าสี่สอง แปดห้าสี่สามตัวนี้สมัครไม่ได้นะครับสำหรับอินเทอร์เน็ตสิบเมกะบิตนะจำเอาไว้เลยนะทุกคนนะถ้าใครสมัครแพ็กเกจตัวนี้นะครับสิบเมก สี่สิบกิกนะครับตัวนี้สมัครเพิ่ม booster ยี่สิบบาทกับสามสิบบาทตรงสองเลขรหัสนี้ไม่ได้นะครับ ต้องไปสมัครดอกจันเก้าร้อยดอกจันสามเจ็ดเก้าศูนย์นะครับสามเจ็ดเก้าศูนย์สี่เหลี่ยมเนี่ยอันนี้จะเป็นความเร็วยี่สิบเมกะบิตนะครับไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลด speed เลยอันเนี้ยสมัครได้นะคุณผู้ชมนะถ้าเกิดว่าโอ้ยในเดือนนั้นนะคุณผู้ชมใช้หนักใช้เพลินไปหน่อยนะครับแล้วมันหมดก่อน เอ่อหมดก่อนหมดก่อนหมดก่อนเดือนนะครับก็สามารถจัด สามเจ็ดเก้าศูนย์ ไปได้นะครับ ยี่สิบ เมก สามสิบ บาท เจ็ด วันอัดเข้าไปได้ครับ ส่วน สิบห้า เมกเนี่ยมันเพิ่ม booster สาม แบบนี้ได้เลยครับ แต่ว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันแค่ สามสิบ กิก ก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าความเร็ว สิบห้า กับความเร็ว สิบ เมกะบิตเนี่ยอันไหนมันเหมาะกับเรานะครับ แต่ผมแนะนำนะ เอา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 แบบลึกๆในใจนะครับ ถ้าเช็คดูใน True Money Wallet นะครับ หรือ True iService เนี่ย แล้วมันมีโปรพิเศษเฉพาะคุณหน้าตาแบบนี้นะครับ ถ้าจัดได้ก็จัดไปครับ เออ จัดได้ก็จัดไปนะ ราคามันไม่แพงครับ สองร้อย บาท ยุคสมัยนี้ก็อยู่ในราคา rate นี้แหละคุณผู้ชม rate นี้แหละ ถ้าเราไปจัดแพ็กเกจร้อยหนึ่งที่เคยบอกบอกไปอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้ค่าโทรทุกเครือข่าย มันได้เฉพาะในเครือข่ายครับ เออ กับมี Wi-Fi แค่นั้นเอง แล้วก็มันเป็นความเร็ว สอง เมกกับ สี่ เมกอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยฟินสักเท่าไหร่นะ เวลาดูซีรีส์มันก็ไม่เพลินนะ ต้องไปคอยอัด booster อัด booster ตลอดเลย แต่อันเนี้ย สิบ เมกดูซีรีส์สบาย ดูหนังสบายครับ แล้วก็ราคา สองร้อย บาท แถมถ้ามันหมดก่อนวัยอันควรเนี่ย <laughs> ก็สามารถอัด booster ยี่สิบ เมกไม่อั้นไม่ไม่ลด speed ไปได้นะครับ ถ้าเราสมัครไปแล้วเนี่ย มันก็จะได้ เอส เอ็ม เอส หน้าตาแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ ฉบับแรกครับ แพ็กเกจเน็ตฟับ สามแปดสี่ เค บวก โทรฟรี สิบห้า นาทีนะครับ โทรเกิน นาทีละ เก้าสิบเก้า สตางค์ไม่รวม แวต สามสิบ วันต่ออายุอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ฉบับที่สองเนี่ยก็จะเป็นแพ็กเกจเน็ต สิบ เมกะบิตนะครับ สี่สิบ กิก สามสิบ วัน ใช้งานได้ถึงวันนี้ วันนี้ วันนี้ อ่า นี่แหละครับ อันนี้ก็คือ เอส เอ็ม เอส อ่า ถ้าเราสมัครแพ็กเกจ สิบ เมกะบิต สี่สิบ กิกนะครับ ก็จะได้ เอส เอ็ม เอส หน้าตาแบบนี้เลยคุณผู้ชม ส่วนถ้าใครไม่มีนะครับใน True Money Wallet ไม่มีเลยนะครับ หรือ ไอ ทู Service เนี่ยก็ไม่มีนะครับ ก็จัด สองร้อย บาท หนึ่งห้าสองสาม หนึ่งสองสามสาม ก็ได้นะครับ เออ ยุคนี้ก็แนะนำเป็นสองตัวนี้แหละครับ สองร้อย บาทกำลังสวยนะ ไม่แพงเกินไป ไม่ไอ้นี่เกินไปนะครับ มัน มันมีค่าโทรอ่ะ เออ มันมีค่าโทร พูดถึงค่าโทรนะครับ บางคน เอ่อ ผมเห็นข้อความ เอ่อ ท่านหนึ่งนะครับ เห็นข้อความท่านหนึ่งเขาถาม ถามว่าค่าโทรทุกเครือข่ายเนี่ย รวมเบอร์บ้านไหม รวมเบอร์ศูนย์สองไหมนะครับ คำตอบก็คือรวมนะครับ รวมนะ เบอร์ศูนย์สอง เบอร์บ้าน อ่า อะไรที่เป็นเลขสิบตัว อ่ะ ศูนย์แปดเก้า หรือว่าศูนย์สอง อะไรพวกนี้รวมหมดนะครับ โทรได้เลยกระจุยกระจายภาย เอ่อ มีเวลา สิบห้า นาทีโทรกระจายเลยครับ โทรเข้าเบอร์บ้านได้ มันจะ เอ่อ มี มันจะไม่รวมก็คือเบอร์พิเศษที่เป็น สี่ ตัว สาม ตัวอะไรอย่างนี้นะครับ สี่ ตัวก็อย่างเช่นนะครับ เบอร์ศูนย์ทู หนึ่งสองสี่สอง นะ สี่ตัว สี่ตัวนะ มันจะ มันจะคิดเงินละ หักเงินในซิม ครั้งละ สาม บาท ถ้าไม่มีเงินในซิม ก็ไม่โทร โทรออกไม่ได้นะครับ โทรเข้าเบอร์ สี่ ตัวไม่ได้ อันนี้แหละ ถ้าโทรฟรีจะไม่รวมเบอร์สี่ตัวครับอ่าสามตัวบางเบอร์อะไรเงี้ยผมก็ไม่ไม่รู้แล้วว่าสามตัวมีอะไรบ้างนะแต่ว่าสามตัวที่โทรฟรีก็มีก็คือหนึ่งเก้าหนึ่ง <laughs> โทรฟรีนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยแต่อย่าไปโทรเลยนะครับถ้าไม่มีเรื่องจำเป็น <laughs> อ่ะแล้วทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอตอนต่อไปนะสวัสดีจ้ะบ๊ายบายกิ้วกิ้ว